ไปก่อนมันต้องมันต้องตื่นเต้น เอาแล้วมางานเปิดไปเลย ถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอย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 ลงข้างเดียว
ได้ก็เปิดไปเลย
โอ้โหเยี่ยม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  อันนี้แรงดีนะครับโอ้ สลับขาสลับขานะครับ นี่สลับขานะครับสลับขาหลอก เกียร์สามอยู่เอาสลับขาหลอกนะครับ เอาแล้วครับบอกเป็นนะครับรถเบาได้เปรียบ เอาแล้วครับ ถอยหลังตั้งลำดีๆ เดียวนะครับขาข้างเดียวครับ รถมันดีอยู่แล้วครับ
ก้มก้มก้ม
เปิดรวดนะครับเปิดรวดไปเลย นี่
ซ่าซ่าซ่า
นี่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 โอ้โหมันนี่มาแรงมาแรง โอ้โหมาแรงโอ้ อันนี้ต่อตามนะครับนี่สลับขาลองนะครับ ครับเป็นนักฟุตบอลครับผม
โอ้โห
มาแล้วครับต่อนี่โชว์เลยโชว์เลย
เหี้ย
เอาละครับมาแรงนะครับโอ้โหมาแรง เอาละครับ เปิดรวดไปเลยเปิดรวดไปเลย
โอ้โหเหี้ยเนี่ยแต่ยกเลยอ่ะ
มาขึ้นคนเดียวเด้อ สามเนี่ยเปิดให้มันโป๊ะเด้อเปิดให้มันโป๊ะเด้อ
แค่อิดอิด
เปิดเปิดไปเลยครับพยายามพ้นได้ดีๆครับ ไอ้เปิดสามคนครับ
เอ้ย